ช่วงแฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้า เกมนี้ฮะเป็นการวัดความรู้ของแขกรับเชิญของเราฮะว่าเขาเป็นแฟนในสิ่งที่เขาชอบจริงๆ เมื่อกี้คุณพูดถึง Marvel คุณชอบเอ่อ
อนิเมะค่ะ
อนิเมะต่างๆคำถามต่อไปนี้ฮะจะเป็นหมวดหมู่ครับผมเริ่มที่หมวดหมู่แรกก่อนพวกคุณสองคนแข่งกันเลยถ้าใครชนะจะได้รับพรสามประการจากดราก้อนบอล โหรายการเหมือนไม่ลงทุน <laughs> อ่ะมาคำถามแรกครับเป็นหมวดหมู่ทายตัวละครครับผมจะบอกคำใบ้และให้พวกคุณตอบกันนะครับตัวละครนี้เป็นผู้ชายมีฐานะรวยมั่นใจในตนเองใส่ชุดเกราะ
ตอบครับ
เฮ้ยตอบเลยเหรอเอาละเขียนคำตอบเลยครับเขียนคำตอบเลยครับขอ ชมคำตอบของทั้งสองท่านนะครับ ทั้งคู่ตอบว่าไอรอนแมน ทำไมถึงเป็นไอรอนแมนให้คุณณนนท์วิเคราะห์สั้นๆ
ไม่งั้นพี่จะถามผมเรื่องมาเวลทำไมล่ะครับเมื่อกี้
งั้นผมตอบไปเลยครับคำตอบคือซูเนโอะ ก็คุณชอบอนิเมะ นี่ คุณอย่าลืมวิเคราะห์ ชุดอะไรที่ชุดอะไร
ชุดเกราะ
ชุดเกราะแล้วเขามั่นใจไหมซูเนโอะ
มั่นใจ
เขารวยไหม
นิสัยรวยเอ
รวย
อก็มีเหตุผล
ก็มีเหตุผล ผิดทั้งคู่นะครับแหมไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการทดสอบความมั่นใจนะครับ
อ๋อจะมาทางนี้ใช่ไหมคะโอเคนะเราลองกันใหม่
ทายตัวละครข้อที่สองครับตัวละครต่อไปนี้นะครับเป็นคนแต่พอแปลงร่างแล้วตัวสูงมากต้องการให้โลกสงบสุข
เป็ดปะคะ
<laughs> เปรตเดินดินกินเนื้อคน ต้องการให้โลกสงบสุขเปรตอาจจะยังไม่ได้สนใจเรื่องนั้น
แปลงร่างและสูงมากต้องการให้โลกสงบสุข รู้จักแต่ตัวที่ไม่ต้องการให้โลกสงบสุขอะ
เออใช่
ณนนท์คุณไม่มีอยู่ในหัวเลยเหรอ
อะไรนะครับ
มีไหมครับ
โอ้ผมเจอข้อเมื่อกี้ผมแบงค์เลยครับ
ลองตอบแบบง่ายๆดูก็ได้
อ่าง่าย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 
แปลงร่างแล้วตัวสูง
ง่าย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 
ต้องการให้โลกสงบสุขขอคำตอบครับ
โอ้ยเออว่ะ
เชิญ ไททัน แอนท์แมน ผมใบ้ตรงไปตรงมามากนะ อุลตร้าแมน
ถูก
จริง
ถูกไหม
ถูก
ก็จริงของพี่
ก็จริงค่ะ
พวกผมผิดเอง
<laughs> ผิดกันไปแล้วสองข้อ ผิดหวังในตัวแขกรับเชิญทั้งสองคน แต่ไม่เป็นไรผมยังมีโอกาสให้คุณอีกสามครับตัวละครนี้เป็นตัวละครเอก ใส่เสื้อสีแดง แล้วก็ใส่หมวกฟาง อืม
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
อย่าไปคิดซับซ้อน คุณณนนท์ครับ เฮ้ยโหคุณไมค์หน้าตาคุณทำแบบนี้ สนใจเลยว่าคุณวิเคราะห์อะไรอยู่
มา
ไหนขอดูหน่อยนะเธอขอดูหน่อยอะไรครับ นกขุนทอง
น่าสนใจมาก
ใส่เสื้อเหรอแต่ว่าคือเจ้าขุนทองใช่ไหม
ใช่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 
ไอ้เจ้าขุนทองคือ
และคุณคุณไมค์ตอบ
จริงๆอะนึกถึงลูฟี่แน่ๆเลยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันอาจจะมีอะไรที่นอกเหนือจินตนาการของเราหรือเปล่า
แล้วคุณไมค์จินตนาการไปว่า
ตอบรู้ว่าตอบว่าลูฟี่แล้วกันนึกไม่ออกอ่ะ
<laughs> พวกคุณช่างเบาปัญญาเหลือเกิน เขาใส่หมวกฟางไหม
หมวกฟางค่ะ
อ่าใช่จริง
จริงจริงมีเหตุผลมีเหตุผล
<laughs> พวกคุณไม่มีทางตอบถูกหรอก <laughs> อ่ะแต่ว่าผมยังมีข้อต่อไปอยู่ตัวละครนี้เป็นนินจา เชื่อในวิถีนินจาของตัวเองและมีอาจารย์ที่เคารพ
ไม่ใช่นารูโตะแน่
<laughs>
ถ้าพี่เอา มา
ๆฮัตโตริ
ฮัตโตริเหรอ
ฮัตโตริง่ายไป
ใช่มันมียากกว่านั้น
ฮัตโตริง่ายไป
ลองลบแล้วต่อไปลองลบแล้วต่อไปผมอยากให้คุณใกล้เคียงกับความจริง
เรา เราทีมเดียวกันเถอะตอนเนี้ย
มีอะไรบ้างนะมีอะไรเอาเอามาใหม่
เดี๋ยวนะคือไม่ใช่นารูโตะแน่
อ่าไม่ใช่
นินจาเชื่อในวิถีนินจาของตัวเองมีอาจารย์ที่เคารพ
ๆโดเรมอนปะวะ
โดเรมอนไม่ได้เป็นนินจา
มันจะมีเวอร์ชันที่เขาแบบเป็นหุ่นไปหลายๆร่างหลายๆ universe อะเฮ้ยไม่ใช่โอเคใช่
บอกเลยว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ อืม
มีอะไรเป็นนินจาอีกบ้างในโลกของความคิดของพวกคุณ
มีนารูโตะม
นารูโตะฮัตโตริ
ี อ่าฮาโตริ
นาโตริอังปังแมนไหมล่ะ
เอ้ย
พวกคุณดูจริงจังกับเรื่องนี้มากเกินไปแล้ว
อีคิวซังไม่ใส่ชุดนินจาเนาะ
อิคิวซังเป็นเป็นเนนนะ
เฮ้ยมีอาจารย์ มีอาจารย์เนี่ยมีอาจารย์
มีอาจารย์นะ
สกิสกิสกิ
เอ๊ะ
ปลาดาว
เออ
ตอบมาเลยดีกว่าครับ
หรือว่าเรากลับไปชินจังอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
ไม่ใช่
ชินโนสุเกะ
ไม่ใช่
โอ้ยหนูไม่ทราบแล้วล่ะค่ะ
ขอตอบว่า
ว่า
โดเรมอนครับ
นินจาเต่าครับ
ก็ถูก
พวกคุณลืมเขาไปได้ยังไง
ใช่ลืมไปได้ยังไงอันนี้ถูก
จริง ผมมีคำถามครับถ้าผมโยนบอร์ดจะเป็นอะไรไหมครับ
ลองดูอันนี้ง่ายมาก
อ่าฮะ
ตัวละครขี้โมโหโกรธง่ายตัวสีเขียว
มีฮักมีเชรคมีอะไรกัน
เฮ้ยเช็คก็ได้เช็คก็ได้นะ
ถูกต้องครับผม <laughs> ตอบได้ข้อเดียว
ยากอ่ะ
อ่ะหมวดไทยละครข้ามไปดีกว่าผมมาเป็นเรื่องของแฟนพันธุ์แท้ตัวละครดังหมวดหมู่นี้เนี่ยจะเป็นคำถามเพื่อวัดความรู้ของพวกคุณครับข้อแรกครับวิชากลางอาณาเขตของโกโจซาโตรุคือวิชาอะไรถ้าผมอ่านผิดพลาดสะกดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยแต่ซาโตรุเนี่ยแหละครับก็ไก่พรมแดนไร้เขต
ข้อไก่
เอาอย่างนี้คุณผู้ชม ยมอ่านอะไรมันก็ขึ้นอยู่แล้วอืมสวนแห่งเงามืดทางช้างเผือกแห่งสีขาวอารามสงซ่อนมารคำตอบคือ
พรมแดนไรเขตครับ
ถูกต้องครับผม เก่งมาก คำถามต่อไปคุณแม่ของโนบิตะมีชื่อว่าอะไร อ่า
เอ่อมิซาเอะ
นุ่นโนฮาร่า
มิซาเอะ
โนฮาร่ามิซาเอะ
มิซาเอะชินจังปะ อ่ะ
เออใช่พี่เอกจัง พี่เอกจังอันนี้โนบิตะ
เอออาตัดมิซาเอะให้นะช่วยไปแล้วข้อหนึ่งข้อหนึ่งครับโนบิทามาโกะครับข้อสองโนฮาร่ามิซาเอะข้อคอควายโนบิมารุโกะข้ององูโนบิสุเกะโนบิจัง
ก็ไก่ปะคะ
ถูกต้องครับ ง่ายเกินไป ข้อสามมาเลยดีกว่าข้อใดไม่ใช่ของวิเศษของโดราเอมอน
โอ้โห
ก็ไก่ยาทำให้ตามองไม่เห็นขอไข่ระเบิดเวลาคนบ้า
อุ้ยชอบอันนี้จัง
คอควาย คุณจะเอามาใช้ตอนไหน
อันนี้มีอันนี้มี
ครีมมนุษย์หมาป่า
อันนี้อันนี้มีอัน
เออ
งองูถุงเท้ากลบกลิ่นโกหก
นี้มี
อุ้ยจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนี้มันเยอะอ่ะ
อันนี้มีเพราะว่า คนเมื่อกี้แหละทาที่ทา
คุณคุณทามเหรอ
ไม่หมายถึงว่าแม่แม่แม่โนบิตะที่ทาเป็นคน
ไม่แม่
อ่า
ทา ใช่
อันไหนไม่ใช่หรอ
รู้สึกเหมือนแบบ
อ่าลองลองดูลอง
ยาทำให้ตามองไม่เห็นอันนี้น่าจะม
เหมือนจะมี
ีเหมือนจะมีถุงเท้ากลบกลิ่นโกหก
อ่า
ไม่น่า ระเบิดเวลาคนบ้า
ระเบิดเวลาชอบระเบิดเวลาคนบ้าชอบอยากใช้
ใช่
ระเบิดแล้วตุ้มแล้ว ระเบิดเวลาคนบ้า คุณตอบระเบิดเวลาคนบ้าเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับผม
อ๋อข้อไหนข้อสี่
คำตอบที่ถูกก็คืององูฮะถุงเท้ากบกินโก
อ่า
อ่า
หกอ่า
อ๋อเหรอ
ไม่มีอยู่นะฮะข้อสี่ครับมาเลยข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของกรูด ก็ไก่สังเคราะห์แสงขอไข่คายน้ำ คอควายขยายพันธุ์งองูอาจอ่านกรูด
I am Groot
I am Groot
ไม่ใช่คุณสมบัติหรอ
I am Groot ไง
มันเป็นคำมันเป็นคำ
มันเป็นภาษา Groot ไง
ภาษา มันไม่ใช่คุณสมบัติปะคะ อันนี้เราสามารถ discuss กันได้ไหมคะ
ได้ได้ discuss ได้
ผมมีคำถามอย่างแรกครับ
ครับ
เออข้อนี้ได้เงินรางวัลเท่าไหร่ครับ
สามล้านห้าแสนบาท
ว้าว
ขอไว้บอร์ดครับ
<laughs> คุณณนนท์คุณดูสภาพโต๊ะผมยังแตกอยู่เลย ผมยังไม่ได้ซ่อมมันเลยเนี่ยนี่หยิบไอ้เหล็กเนี่ยแม่งก็หลุดออกมานะ ต้องทากาวอยู่ทุกวันนี้อืม
I am good ครับ
I am Groot ค่ะ
ตอบ I am good ผิดครับ
ฮะ
คำตอบที่ถูกต้องคือคายน้ำ
อ๋อเหรอ
ใช่
ผมเถียงครับ
เฮ้ยคุณเถียงเหรอ
เขาคายน้ำตอนการเดียนสองครับ
จริงปะเนี่ย
เออ
อ่ะงั้นคุณถูกก็ได้ เชื่อผมผมไม่ชัวร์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 มันมีการคายน้ำจริงๆฮะ
ไม่ไม่จริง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 แซวแซวมันมันอ้วกมันอ้วก
อ๋ออ้วก
คือคือซีน
อ้วกกับคายน้ำมัน
อ้าวก็คายน้ำปะล่ะพี่ก็คือการคายน้ำอะ
อ้วกอ้วกก็มีส่วนผสมของน้ำ
ใช่
จริงๆมันก็พูดยากมันก็
ใช่พี่มีเวลาสักสองชั่วโมงไหมฮะ
ไม่มีครับ เอาเป็นว่าผมผมขอโทษจริงคุณเก่งมากคุณเก่งมากอ่ะปรบมือหน่อยนะ ห้าตัวละครไหนในมาเวลที่บอกรักในสงครามสงครามเอ็นเกมแบบน่ารัก
ธานอส
ข้อห้าข้อห้าไม่ใช่ห้าตัวละครผมอ่านผิดขออภัย
ธานอสที่ทำดีดนิ้วแล้วเป็น mini heart
ถูกต้อง
เอ้ย
คำถามต่อมาธานอสตอนที่ดีดนิ้ว ใช้นิ้วอะไรดีด
นี่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ไม่ใช่
จริงเหรอ
นิ้วกลางกับนิ้วนิ้วกลางนิ้วโป้ง
โอ้
ว่ามันคือจบท่านี้ไง
อ๋อเออว่ะจบท่านี้
ถูกต้องครับแน่นอน
เออใช่ใช่ อ่าจบท่านี้เออถูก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 
ไททันมหึมาสูงกี่เมตร
ว้าวมาคือมาก็แปดสิบไปเลยไม่รู้อ่ะเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะจำไม่ได้แปดสิบไปเลยไป
แปดสิบ แปดสิบ
แปดสิบไปเลย
ชัวร์ป่ะแปดสิบผมไม่ได้อะไรนะ
ไม่ชัวร์ครับ
แปดสิบ
เฮ้ยลดลดหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แปดสิบไปเลย แปดสิบไปเลยไม่รู้
ลดลงนิดนึงลดลงนิดนึง
เจ็ดสิบหรอเจ็ดสิบก็ได้
อ่ะเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบอ่ะ
ลดอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
พี่บอกเถอะ
หกสิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผิดครับผม
อ๋อเหรอ อุ้ยไม่เคยจำอ่ะ
ออกมาคือมา
มาคือมา
ข้อแปดใครคือลูกเรือคนที่หกของลูฟี่อ้าวลูกเรือคนที่หก
ลูฟี่โซโล
อ่ะคุณคุณไม้นับเลยคุณไม้นับเลยคนที่หนึ่งเป็นใคร
ลูฟี่โซโลนามิอุซปซันจิชอปเปอร์ค่ะ
คัปเปอร์
ถูกต้องครับชอบจริงชอบจริงชอบ เงานี้คือเงาของใครไม่มีช้อยด้วย
ไม่ไว้ใจเลยอ่ะเอาดีๆ
อ่า
แป๊บนึงนะ
ถ้าดู
เออตัวในคนอะ
เออไอ้นี่ป่ะไอ้อะไรอ่ะไอ้ไอ้ที่มันเป็นลมอ่ะไอ้ที่เรื่องลมอ่ะใช่ป่ะ
หัวล้าน เออใช่ใช่ใช่ตัวที่มันมีลูกศรอะใช่เหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ปะ
ผมขอตอบโดเรมอนครับ
ไม่ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงไม่ใช่ดูลำแขนสิโดเรมอนมันแขนสุดแค่ศอกคนนี้
ไอ้นี่ในในดราก้อนบอลชื่ออะไรนะหัวล้านอะ
พิกโกโลคูริลิน
อาคูริลิน
เฮ้ยผมแข่งด้วยเหรอไม่ใช่
เออ
ตอบมาเลยดีกว่าครับ
อุ้ยจำชื่อไม่ได้อะฉันไม่ใช่แฟนดราก้อนบอลอะ
เมื่อตอบแล้วคุณจะได้เฉลยว่ามันเป็นอะไร
เจ้าขุนทองครับ
เจ้าขุนทองอรุณเบิกฟ้า นกกาไอ้นี่ชอบดูเจ้าขุนทองเว้ย ตอบมาแล้วว่าเจ้าขุนทองครับไปดูเฉลยผมไม่น่าเชื่อมันใกล้เคียงมากๆจริง
ค่ะ
ไปดูเฉลยดีกว่าจะเป็นอะไรเชิญครับ
ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ
ถ้าอยู่ในไอ้มดแดงก็ไปกิ๊ ส่งมาดีส่งมาดีข้อสุดท้ายแล้วลักษณะนี้คือตัวละครอะไร นี่คือลักษณะการของมันเลยรวมทั้งสามข้อเลยเป็นลักษณะของตัวละครอะไรหนึ่งเป็นตัวละครหลักสองผมแหลมสามใส่ผ้าปิดตาที่หน้า
มีหลายตัวนะคะ
ลองวาดไหม
ใส่ผ้าปิดตาที่หน้าเหรอก็
คุณนนท์คุณณนนท์คุณลองวาดดู
คาคาชิ
คุณวาดรูปเก่งมาก ดูจากทักษะแล้ว
เฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮีย
ไอตัวที่เป็นนักกล้ามอ่ะ ใช่ปะ
ตัวไหน
คุณวาดรูปอะไรอ่ะ
มันมันมีตัวหนึ่ง ใช่ปะวะ
คุณวาดรูปธรรมกติเหรอ
ไม่หน้าไงหน้าไงหน้าไงนี่ตาไงปิดตา ผ้าปิดตาที่หน้า
อืม
ผมแหลม
ผมแหลมไอ
อะไร
โคโจ
โกโจโกโจก็
ชื่ออะไรนะโกโจ
โคโจ
ใช่
โกโจ
โกโจคาคาชิ
คาคาชิ
มีใครอีกอ่ะ
คาคาชิอาจจะไม่ใช่ตัวละครหลัก
มีอะไรอีกนะ
โดเรมอนครับ
ที่ตอบมาแล้วว่าโดเรมอนคุณมันอัจฉริยะคุณณนนท์ ไม่น่าเชื่อคุณตีความได้ขนาดนี้
อืมก็เป็นไปได้
คุณมายคุณจะตอบคำตอบเดียวกับคุณณนนท์ไหม
อ่ะไปด้วยกันก็ได้
เฮ้ย
คุณเลือกโดเรมอนเหมือนกันเลย
ใช่โดเรมอนเราไป
ให้ฉันเอ้
โอ
ด้วยกัน
ยอะไรสาระคน้เดียวเถอะเธอเธอดึงกลับมาสาระเถอะ
แม้แต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นคำตอบที่เป็นคาคาชิหรือเป็นโกโจหรอกนะ หนูว่า
ทำไมคุณคิดแบบนั้น
เพราะว่ารายการนี้มีคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์
<laughs> งั้นเรามาดูคำตอบกันดีกว่าว่า
ดูเลย
ตอบมาแล้วว่าโดเรมอนจากคุณลักษณะนี้ ซึ่งแม่งก็น่าจะผิดอยู่แล้วแหละนะแต่เรามาดูเฉลยกันดีกว่ามันอาจจะถูกก็ได้ลองดูครับ
เห็นไหมล่ะ
ก็อยู่ในเรื่องเดียวกัน
อย่างนั้นก็อยู่ในเรื่องเดียวกันแหละวะ
อ่ะอย่างนี้ด้วยกันเออ
ถือว่าถูกต้องครับผม
Katanyu Tonight.